สวัสดีคร
ครัั
บ
บผมป๊อปนะครับ
เบิร์ดครับ
พบกับรายการ Fur for Friends Channel นะครับ
Fur for Friend
ที่จะแนะนำเฟอร์นิเจอร์ดีๆ สไตล์โดนๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับ
คลิปวันนี้นะครับเราจะพาไปชมวิธีการต่อเติมหลังคาบ้านนะครับ โดยเฉพาะบ้านแบบทาวน์โฮมครับ จะเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมเลยครับ
ครับ ตามไปชมกันเลยครับ
มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ ที่บ้านเนี่ยจะต้องมีการต่อเติมเข้าไป เติมนั่นนิดเติมนี่หน่อย ต่อเติมบริเวณห้องครัว ต่อเติมบริเวณลานซักล้างเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นด้วยแต่บางครั้งนะครับ เวลาเราต่อเติมมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราจะซักผ้าเราจะตากผ้าอย่างเงี้ย มันไม่แห้งไงเบิร์ต
ใช
จะไปตากห่น้าบ้านแบบบ้านเบิร์ตมันก็
เดี๋ยวเราไม่ได้ตากหน้าบ้าน
เออ
มันดูไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
มันไม่เหมาะครับมันไม่ work ครับ นอกจากนี้นะเวลาเราทำครัวถ้าพื้นที่มันอับอะกลิ่นมันก็ไม่โอเค
ไม่โอเค
ใช่ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับมีไอเดียที่เก๋ๆเลย นั่นก็คือ
อืม
การสร้างหลังคาต่อเติมเข้าไปครับในบริเวณห้องครัวนะครับยาวไปจนถึงลานซักล้างอย่างนี้แหละครับ
อืม
ซึ่งตัว Sun Roof เนี่ยมันสามารถเปิดได้อย่างนี้ครับชิว เท่จริงๆ พอเปิดมาแล้วแสงแดดมันจะเข้ามาลมก็จะเข้ามาได้ด้วยครับ เมื่อเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถปิด Sun Roof เนี่ยกลับมาได้ด้วยครับ ใช่ นั่นก็จะช่วยกันลมกันฝนได้เหมือนเดิมครับ
มันเปิดปิดง่ายขนาดนี้เลยเหรอซันรูฟ่
ใช ง่ายมากๆ นอกจากนี้เนี่ยบริเวณนี้พอมี Sun Roof แล้วเนี่ยเรายังสามารถตกแต่งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้จริงอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้บรรยากาศบริเวณนี้เนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจไอเดียการทำ Sun Roof อย่างนี้นะครับอย่าลืมนำไปใช้กับบ้านตนเองนะครับ
เราวันนี้นะครับผมป๊อปครับ
เบิร์ดครับ
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครั บ